วันนี้นะคะน้องมาแสดงความสามารถนะคะการเดินแบบค่ะ
เดินไปทางซ้ายหน่อยครับเดินไปทางซ้ายหน่อยเยี่ยม
สุดหล่อวันนี้นะคะ มาในลุคของนายแบบนะคะในอนาคต
นี่
10 ปีข้างหน้า เราจะได้เห็นบุคคลนี้
โอ้โห
นะคะ
เยี่ยม
เลิศมาก
นี่แน่
สุดๆไปเลยนะคะ
โอ้ โพสจบปรบมือดังๆให้กับน้องมิดฟิ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข
ล
4 ด้วยค่ะ มาค่ะ
มีอะไรจะบอกกรรมการไหมครับน้องมิดฟิลครับ
พวงมาลัยมาเต็มแล้วตอนนี้ เชิญเลยค่ะลูก
ขอความอะไรหน่อยครับ
นั่นเจอลูกอ้อนแล้ว คุณแม่ว่าไงคะเชิญค่ะ
น้องมิดฟิลเดินหน้าเดินหน้า เดี๋ยวนับถอยหลังนะครับ
ค่ะนับถอยหลังนะคะ
จาก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาปรบมือดังๆกับน้องมิดฟิ
ค่ะ
ล
สำหรับหมายเลขต่อไปนะ